เอา บ่แซ่บ <laughs> ถ้าจะ
ฟ้าหนาวเย็น แต่เราไม่หวั่น ผ่านคืนหนาวนี้ ด้วยกันเรื่อยไป ฟ้าหนาวเย็น แต่เรา ใจ รักเรายังอยู่
สวัสดีจ้า พี่น้องปองไปสุภูสุคนมื้อนี้แม่นี่ก็พามาเข้าป่าหาเห็ดเลยจ้ะพี่น้อง อันน้ำบ่ทันอาบแขวบ่แปรงจ้ะ อันตื่นมาพาลูกไปเห็นโรงเรียนขับรถเข้าป่าเห็ดเลยจ้ะความสอบเนาะพี่น้องเดี๋ยวกลับไปยังไปอาบน้ำค่ะ ตามมาเก็บนำกันจ้ะพี่น้องว่ามื้อนี้สิหมานเห็ดหยังแน่จ้ะพี่น้องตามมาเก็บนำกันจ้า เห็ดผึ้งหวานดอกแรกของมื้อนี้พี่น้องเบิ่ง ปาด พาหมู่มาหลายๆแน่เด้อ อืม อืม นี่ เก็บเห็ดไข่มุกจ้ะพี่น้องไปฝากเพื่อน ฝากเพื่อนคนไทย เพิ่นว่า เก็บมาโลด <coughs> นี่ เลือกเอาแต่ อ่อนๆอวบๆ ขณะนี้เห็ดเผิงหวานกะสิ ดอกละสองโล ย่างเทื่อละโลสองโลจังสิได้จักดอก มาลุ้นกันว่า เกาลัดพี่น้อง <coughs> เห็ดผึ้งเกาลัด เอารุ่นนี้ค่ะ เฒ่ากว่านั้นบ่เอา บ่แซ่บ <laughs> ถ้าจะเอาเอารุ่นนี้ มันก็ส่งหายากอยู่นั่นแหละพี่น้องแต่ว่า เก็บไปมันบ่แซ่บเนาะเคยเก็บไปแล้ว นอกจากเอาไป ขั่วหรือเอาไปย่างตำแจ่วโอเคอยู่ นี่ ถ้าเอาก็เอารุ่นนี้ ออกนี่ได้ปะ ได้ไหมได้ไหม โอเค ยังได้อยู่ นี่ นี่ น้องไข่มุก กำลัง จูมจูม น้อง แล้วก็อีกดอกหนึ่ง ทางนี้ค่ะ มีแต่ไข่มุกก็จริงนะพี่น้องแต่ว่าแม่ Nid ก็คัด คัดให้แต่แบบ สวยๆนะคะ ถึงจะมีแต่ไข่มุกแต่ เราก็เลือกให้แบบสวยๆ นี่ นี่ โอ้โอ ไม่เอาค่ะ โอ้ยอยู่เดินนี่ เพียบ พี่น้องเอ้ย เดินนี่หลายคัก โอ้ย เลือกเอาแต่จุ่มๆเลย นี่ มาพี่น้อง ตามมาจ้ะนี่นี่ งัดเอา นี่ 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 โอ้ย พี่น้อง เบิ่งนี่ บานแล้ว เบิ่ง บานแล้ว แต่เสียดายเนาะ แต่นี่ นี่ บานก็มี อยู่ในอันนี่ก็มี แต่ว่าไปเอาตรงนี้ก่อน นี่เห็นปะรุ่นนี้ สุดยอด นี่ พี่น้องนี่สิบดอกจุ่มนี่พี่น้อง นี่ นี่ ที่เอามาจอเนี่ยอยากให้เห็นสีขาเขาเด้อ สังเกตเด้อ มื้อนี้เก็บไปฝากเพื่อนค่ะ เก็บฝากเพื่อนเราก็ต้องประณีตเก็บอยู่นะคะ ไม่ใช่เก็บเห็ดมั่ว เราให้เขาไปเลือกเอาเองอืมโอ้พี่น้อง งัดเอาเลย อือหือเห็นไหม เนี่ย รอย ขาวอมชมพูทั้งสี่ละพี่น้อง นี่อืมอืมพี่น้อง อ้าว เห็นไหม อึ๊บ ขยับไป นี่ นี่สวยสวย ไปต่อค่ะ หลุ่นงัดออกจากดินเลยพี่น้องนี่ ยิ่งเฮาหูสีมันเป็นแล้วยิ่งง่ายพี่น้องนี่เห็นไหม ขาวอมชมพู ยิ่งเฮาเบิ่งสีเป็นยิ่งง่าย เออ ตะกี้ยังยันยานอยู่ได้พี่น้อง เอาไว้เนี่ย นี่นี่นี่ สี่ดอก นี่ เห็นปะ มีความช้ำละ กำลังหนาวแล้วพี่น้องตุลาแล้ว เห็นปะแป๊บเดียว หาขาไม่ได้ พี่น้อง นี่ สองดอกนี่ เออ ดอกนี้ เบิ่งพี่น้อง เห็ดตัวเนี่ยเด้อพี่น้อง เป็นตระกูลเดียวกับเห็ดอัน ดอกสีแดง เห็ดพิษดอกสีแดงตระกูลเดียวกันค่ะแต่ ตัวนี้กินได้พี่น้องนี่ โอ้โห เห็นไหมถ้าเขามาเขาจะมาเป็นครอบครัวจังสิล่ะแต่ว่าทุกปีแม่นิดเก็บเด้อ บ่เคยได้มาแบบครอบครัวดอก อย่างละดอกสองดอกจังสินะปกติแต่ว่าปีนี้ แบบว่ามาแบบอือหืออันนี้เลยอ่ะ นี่ เพราะว่าเห็ดตระกูลนี้เขาประมาณว่า มีแฝดหลายอะนะพี่น้อง ขาขาว ขาสีขาวบ่กิน แล้วก็ดอกสีแดงสดใส ขาขาวบ่กินจ้ะพี่น้อง จากที่แม่นิดเบิ่งในหนังสือมาเด้อ ในหนังสือนะคะ เบิ่งไอ้หยังตุ่มๆนี่แม่นบ่ มันเห็ดอยู่บ่ นี่ โอ้ เห็ดอยู่ แต่เฒ่าละอ้าวเสียดายอืมอืมอื้อหือดอกนี่พี่น้อง นี่โอ้ยออกทางกลับแล้วพอแล้วย่างกลับออกไปนี่กะพอกลับบ้านนี่อือหือเพิ่งเกาลัดพี่น้องแล้วก็ดอกนี่ขาใหญ่ๆอวบๆแล้วก็สองดอกนี่หัวหลุดอีกเดี๋ยววนแถวนี้ก่อนมางวดนั่นเพิ่งเกาลัดแถวนี้หลายๆรุ่นขาจังสี่เลยพี่น้องพี่น้อง โอ้โห มีคนเหยียบ ช่วงนี้เห็ดอันนี้หลายหลาย นี่ เห็ดจังสิ นี่ จะกินได้บ่ได้ดอกแม่ Nid บ่ บ่สันทัดเห็ดรุ่นจังสี่ เนาะพี่น้องจ้ะพี่น้องมื้อนี้ เก็บคลิปเก็บเห็ดมื้อนี้ หืม นี่ก็ได้ เต็มตาพี่น้องมื้อนี้ ได้เห็ดอัน มื้อนี้จะเป็นแค่เน้นเห็ดอันนั้นเด้อ เห็ดอันไข่มุกหลายที่สุดแล้วก็ เพิงเกาลัด นิดหน่อย แล้วก็เห็ดเพิงนี่เห็ดเพิงแม่มดเก็บไปฝากหมูหมูมากินว่าสั่นนี่ เห็ดเพิงแม่มด แล้วก็ ไข่มุกแบบใหญ่ๆไข่ไข่ บ่ได้เน้นปริมาณพี่น้อง เน้นคุณภาพมากกว่า เอาแต่แบบรุ่นแบบว่าจุ่มๆสวยๆ บ่บ่ได้เอาแบบว่าบานเพอเวอร์บ่เอาจ้ะพี่น้องนี่ กระตานี่ เก็บไปฝากหมู่จ้ะพี่น้องบ่แม่นของเจ้าของดอก คือมาถ่ายอ่าคอนเทนต์ซื่ออันแต่ว่า อัน บอกหมู่แล้วถ้าจะเอาจะเก็บไปให้ เนี่ยฮักแพงแบ่งปันเนี่ย จ้าพี่น้อง คลิปเก็บเห็ดมื้อนี้แม่นี่ก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งให้แม่ Nid นำเด้อพี่น้องจ๋าจะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อเบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องร่ำรวยตลอดปีและโชคดีตลอดไปจ้ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย พบกันใหม่จ้ะ